อ้าวงงอดีว่าโดนอะไร นี่เพื่อนรอให้ดู สำหรับในคลิปนี้ก็สนับสนุนโดย Redpotion รับเติมเกม ในโปรโมชั่นของเกม Arena Breakout เนี่ยผมบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับเขายังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเลย และร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้ายันเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวนะครับ สามารถเติมได้ทั้งวันทั้งคืนกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีบัตรเติมเกมจำหน่ายด้วยนะ เพียงแค่แอดไลน์ Redpotion หรือทักไปที่เพจ Redpotion รับเติมเกมได้เลย ใครที่เป็นเจ้าของกระบองสองท่อนสามารถรับอาร์มเท่ๆนี้ไปใส่ได้เลย ที่ติดแขนเท่ขนาดนี้เราต้องจัดแล้วไหม ส่วนสายฟรีไม่ต้องน้อยใจนะครับ เกม Arena Breakout ให้ส่งฟรีได้ ID ละ2ครั้งกันเลยทีเดียว
Time to celebrate.
โอ้โห ได้เสียงฟรีมาเลยครับ
Happy holidays.
น่าจะได้ชุดนะ โอเค สามารถสุ่มต่อได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ กระบองต้องมาแล้วไหม โอ้โห กระดาษสิงโต สิงโตสีแดงซะด้วย อ้าว แล้วถ้าสมมติเราได้กระบองมาจะเล่นยังไงดีนะครับ เทคนิคที่หนึ่งนะครับ ผมจะพาฟาร์มด้วยตัวเปล่านะครับนี่ครับ มีแค่กระบองบรูซลีอันเดียวเลย เกิดตรงนี้ก็ต้องวิ่งเข้าบ้านพักสิครับ โอ้โห วิ่งอย่างไวเลย สำหรับใครที่จะเล่นกระบองแล้วก็ฟาร์มตัวเปล่านะครับแนะนำให้มี safe นะฮะ เพราะเราอาจจะเจอศัตรูได้แบบไม่คาดคิดนะครับ หากเจอของแดงของทองก็ใส่ safe ไว้นะ ส่วนคนไหนที่เล่นตัวเปล่านะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็ต้องฟาร์ม bot ก่อนนะฮะ จะได้มีสายโยงแล้วก็กระเป๋านะ เฮ้ยมีคนมาว่ะทุกคน อ้าวงงอดีว่าโดนอะไร นี่เพื่อนเราให้ดู เป็นไง อย่างเท่ดูใหม่ดูใหม่ดูไม่ทันใช่ไหม นี่ เอ้า ไปไหนแล้ว โอ้โหกำลังจะโชว์ซะหน่อย การเล่นตัวเปล่าอาจจะมีความเสี่ยงสูงในการเริ่มเกมใหม่นะครับ ผมแนะนำลูกซองใส่กับลูกปลาย 8.5 นะครับ อันนี้เป็นการฟาร์มแบบเอาชัวร์นะครับ สามารถเอาชีวิตรอดได้ด้วยนะ พอเกิดมาปุ๊บนะครับถ้าศัตรูไม่รวยพอเนี่ยอย่าสนใจเด็ดขาดนะครับให้วิ่งไปฟาร์มทันทีนะ นี่ก็จะวิ่งเข้าโมเตลเลยนะฮะ เข้าโมเตลมาแล้วก็ต้องเปิดห้องเซฟนะฮะ ดูกันว่าในโหมดไร่ธรรมดาเนี่ยของจะดีหรือเปล่านะครับห้องนี้จะมีตู้เซฟ2ตู้นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ของแดงหรือเปล่าโอ้โห GPU นะครับ อีกตู้ล่ะมีอะไร ถึงแม้ว่าจะเป็นของม่วงก็ต้องใส่เซฟไว้นะครับ เราจะได้ไม่พลาดโอกาสที่จะเอาของออกไปนะฮะ อะไรเนี่ย SKS นะฮะ มีอะไรอีกในกล่องอาวุธขั้นสูง มีหูฟังนะฮะ ถ้าเอากุญแจมาเนี่ยน่าจะขาดทุนนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นกุญแจผีนะครับทุกคนผมก็เลยเอามาลองเปิดในไร่ธรรมดาดูนะครับ สรุปคือ ของไม่ดีเลยนะครับเนี่ยได้แค่นี้เอง ไหนๆก็เข้าไฮมาแล้วนะครับ ขอฟาร์มดูแถวนี้หน่อยนะครับเผื่อจะมีของดีๆเหลือบ้างนะ เฮ้ยได้กุญแจระดับทองมาเนี่ยฮะ ถ้าได้กุญแจทองมาแบบนี้ก็ต้องรีบใส่เซฟไว้เลยนะครับนี่คือข้อดีของการมีเซฟนะใครจะเล่นสายฟาร์มเนี่ยควรมีเซฟนะครับทุกคน แล้วถ้าใครวิ่งผ่านตู้เซฟฟรีหลังรถนี้นะครับอย่าลืมมาเปิดกันด้วยนะบางทีก็มีของแดงนะฮะตรงนี้ผมก็เคยได้ของแดงมาแล้วนะครับ อ้าวเกมนี้ไม่ได้ของแดงนะครับเหมือนจะมีคนตรงป้อมปืนนะฮะ ถ้าเจอคนเนี่ยก็สังเกตดีๆนะครับว่าของในตัวเขาดีหรือเปล่านะถ้าของเขาดีเดี๋ยวค่อยวิ่งใส่นะฮะ จากที่ผมสังเกตดูเนี่ยเหมือนจะมีแค่ลูกซองนะครับแล้วก็เพิ่งเข้าไปในโมเตลนะแต่ว่าผมวิ่งออกมาแล้วนะครับ ก็ปล่อยผ่านไปนะครับเราก็ไปฟาร์มต่อนะ แล้วถ้าเราวิ่งผ่านกระเป๋าเสื้อนะครับหรือว่าเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยพยายามล้วงกระเป๋าดูนะฮะทุกคนเขาจะมีรูป Bruce Lee นะฮะ นี่ครับอย่างตัวนี้ก็จะมีรูป Bruce Lee 2ใบนะครับสามารถเอาไปสะสมเพื่อแลกอาร์มเท่ๆได้เลยส่วนของที่ฟาร์มได้ในเกมนี้นะครับมาดูกันว่าเราได้เท่าไหร่นะ นี่ครับใช้เวลาฟาร์มไป15นาทีด้วยกันนะครับ ได้มาแสนกว่าเลยนะไม่น้อยนะครับทุกคนโดยที่ต้นทุนเนี่ยก็ประมาณ 3,000 นะฮะ นี่ครับ 114,279 โคเอิญด้วยกันนะครับ แต่ว่าเพื่อนที่ไปด้วยเนี่ยล้มเหลวหมดเลยนะครับเขามัวแต่บวกกับคนอื่นอยู่นะครับก็เลยไม่รอดนะผมรีบฟาร์มรีบออกเลยครับก็ได้มาแสนกว่ากันเลยทีเดียวมาดูช่อง AnyZONE ทั้งทีจะพลาดการดักได้ไง ในการดักที่ได้กำไรเยอะที่สุดนะครับแน่นอนว่าเป็นแผนที่ทีวีนะครับเราจะจัดของลงแผนที่ทีวีกันนะครับ สำหรับเซตที่ผมจะเอาลงไปเนี่ยแน่นอนว่าเป็นเซตของ Bruce Lee นะครับโดยการเอากล็อก18ไปนะฮะ ถ้าเราเอาก๊อก18มากระบอกเดียวเนี่ยจะไม่สามารถสุ่มตีได้นะครับเราก็ต้องเอาลูกซองมาอีกกระบอกหนึ่งนะครับส่วนแผนที่ทีวีที่ผมจะเล่นเนี่ยแน่นอนว่าเป็นทีวี 80,000 นะฮะ 30,000 เนี่ยผมไม่อยากเข้าเลยนะฮะ เพราะว่ามันได้ของออกมาน้อยเนี่ยเล่น 80,000 ดีกว่านะถึงแม้ว่าเราจะกำจัดได้1คนเนี่ยเราก็รวยแล้วนะครับทุกคนโอเคไปลุยกันเลย พอเข้าเกมมาแล้วนะครับผมจะโยนลูกซองทิ้งนะที่ผมเอาเข้ามาเนี่ยเพื่อให้สุ่มตีได้เท่านั้นนะ โยนทิ้งนะครับเพื่อไม่ให้น้ำหนักมันเกิน30โลนะ ถ้าน้ำหนักเกิน30โลเนี่ยเสียงเท้าเราจะดังนะครับแต่ถ้าน้ำหนักไม่เกินเท้ามันจะเบานะ โอเค หาที่ซุ่มกันดีกว่านะฮะ แถวนี้ทำไมเงียบจังเลย มีคนซุ่มอยู่หรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้คือเงียบมากเลยนะครับ เนี่ยเรามาควงกระบองเล่นกันดีกว่า การควงนะครับถ้ามีคนอยู่ใกล้ๆเขาจะได้ยินเสียงนะครับทุกคน อันนี้ผมควงเพื่อให้ศัตรูขยับนะ เผื่อเขาอยู่แถวนี้นะฮะ คือเงียบมากเนี่ยนะทุกคน เงียบใช่ว่าจะดีนะวิ่งไปดีอาจจะล้มได้นะฮะ หลังจากรอมานานนะครับไม่มีใครขยับเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเช็คไปทีละจุดนะครับ มุมข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีคนดักอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเช็คด้วยระเบิดนะ ตรงยังโอเคน่าจะไม่ติดเสานะฮะ ผมยังชอบปาติดเสาอยู่นะครับ โอเคเขาเล่นกันอยู่ด้านบนนะครับไม่ได้อยู่ชั้นล่างนะ ตอนนี้คือเราอยู่ไกลทางออกมากเลยนะครับผมจะขยับไปให้ใกล้ทางออกนะเพื่อที่จะไปดักคนตรงทางออกนะครับ ค่อยๆเดินไปนะเผื่อมีคนซุ่มอยู่นะ ผมว่าเดินไม่น่า work ว่ะเขาโผล่มาเนี่ยเราอาจตุยได้นะฮะ วิ่งดีกว่านะฮะ ค่อยๆเช็คไปทีละจุดนะครับ เงียบอ่ะทุกคนคือแถวนี้เงียบมากเลย โอเคแถวนี้ไม่มีนะครับ เพื่อนทีมเราก็ไม่กล้าขยับนะครับทุกคน นี่ครับผมวิ่งนำมาเพื่อนค่อยกล้าตามนะก่อนหน้านี้เพื่อนไม่กล้าขยับเลยนะครับ โอเคเช็คห้องก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะดักในห้องนี้นะ ที่ผมดักในห้องนี้ก็คือ กันคนมาดักก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าเรามาช้านะบางทีอาจจะมีตี้ดักอยู่นะครับ เดี๋ยวผมรอดักซ้อนอีกทีนึงนะเหนือคนดักยังมีคนดักนะฮะทุกคนบางทีเขาอาจจะดักอยู่ข้างบนก็มีนะครับ ทางออกตรงนี้ดักได้หลายจุดมากเลยนะฮะ การเล่นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะ เพื่อนเรายังวิ่งฟาร์มอยู่เลยนะครับ
2,000 years later.
โอ้โห คนนี้ฟูเลย VAR 57 กับ MDR นะครับ งานนี้คนใส่เซต6แตกนะครับ เซต6ที่เขาใส่มาเนี่ยไม่สามารถกัน damage ตรงขาได้นะครับ แล้วของที่ผมเซตมาเนี่ยก็จะเอากลับไปทั้งหมดเลยนะครับ นี่ขนาดเก็บเซตตัวเองแล้วนะครับ กระเป๋าก็ยังโล่งอยู่เลยนะ การเล่น G18C มันดีอย่างนี้นี่เอง สามารถเก็บของศัตรูได้ 2 ชิ้นโดยที่ไม่ต้องทิ้งของตัวเองนะครับทุกคนดูดิ AR57 แกอย่างเฟี้ยวเลย แต่ก็สู้ G18C เราไม่ได้นะฮะ แล้วการเล่น map TV สไตล์ผมเนี่ย ผมจะเล่นเอาชัวร์นะ ถ้าผมได้เซตหนึ่งเนี่ย ผมจะออกเลยนะครับ จะไม่ไปดักต่อเลยนะ ถ้าดักต่อเนี่ย เรามีโอกาส 50-50 ที่จะออกได้ แล้วก็มีโอกาส 50% ที่จะตุยนะครับ ดังนั้นเล่นเอาชัวร์ถ้าได้เซตหนึ่งเนี่ย ควรออกได้เลยนะครับ แล้วก่อนออกเนี่ยก็พยายามเช็คบริเวณใกล้ๆให้ดีนะครับเผื่อมีคนแอบอยู่นะ ผมจะเอาระเบิดเช็คตรงมุมนั้นนะฮะบางทีจะมีคนชอบอยู่นะ ถ้าเช็คแล้วไม่มีใครก็ กลับบ้านได้เลยครับ ถ้าเรามาครบตี้นะครับเรากับเพื่อนเนี่ยพยายามแยกกันดูนะครับให้ดูคนละมุมนะคนหนึงอยู่ทางซ้ายคนหนึงดูทางขวานะครับแบ่งๆกันดูเลยครับเพื่อจะได้ save ชีวิตทีมนะ อย่างผมเนี่ยก็จะดูฝั่งนี้นะครับเพื่อนเบอร์3ก็จะดูอีกฝั่งหนึ่งให้นะฮะ สำหรับเกมนี้ก็ได้มาทั้งหมด 440,000 ด้วยกันนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับ